เอาละครับผม สวัสดีนี่คือเดมอนนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับ Resident Evil Revelations ใน episode ที่ 5
What's that sound?
เฮ้ย นั่นมันเสียงอะไร กลับมาอยู่กับจิว
Water?
เสียงน้ำเหรอ ใช่
It's coming from there.
มันมาจากที่เนี่ยแหละ ป้าทีนี้เราก็กลับมาเล่นจิวคนเดิมนะไป แล้วให้กูไปไหนเนี่ย กูลงมา โอ้โห แม่งสูงสูงป่าวะ นิดเดียวเอง หรือเปล่าวะ หรือข้างบน ช่างมันเถอะ ขี้เกียจดูแล้ว ไป ประตู โอ้ย ต้องใช้ card reader กระสุนนี่ก็แทบไม่เหลือแล้วฮะ เหลือแบบ เหลือก็เหลือแต่แบบ นิดเดียวเนี่ย กระจิบกระจ้อยล่อย วัดแต่อ๋อ ได้ลายมือ ลายมือนี่ต้องสะสมให้ครบจริงๆนะฮะ ถึงจะได้ของที่ว่าก็คือ sniper rifle นั่นเอง เป็นแบบ อะไรนะ auto ใช่ไหม
Where's the leak?
วัดอะไรวะ
Trying to sink the ship along with your new virus?
ไอ้บ้าเวล โต้มันอะไรวะ มันกำลังจะทดลองหาไวรัสใหม่เหรอเนี่ย มาแปลแบบรวบๆอย่างเงี้ยแม่งแปลไม่ออก นะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อันนี้ผมก็ลืมบอกไปฮะ ผมได้ปืนใหม่มาหลังจากที่ part ที่แล้วนี่ผมอะไรวะ ที่ผมเล่นเรียกว่าอะไรวะ ที่ผมเล่นแล้วมันได้ปลดล็อกไอ้ปืนนี้มาเพราะว่าอะไรวะ ยอดรวมการฆ่าทั้งหมด150ตัว ผมก็เลย เอานี้ออกไป ไม่เอาแล้ว ส่วนมากไอ้ปืนนี้มันจะเน้นแบบพวกยิงเร็วใช่ไหม ดูเนี่ยดู flying speed มัน จะเน้นยิงเร็ว แล้วก็เน้นบรรจุพวก custom part ได้เยอะ ไป นี่2นัด เรียบร้อยอะ fire rate เพิ่มไหมไม่เอา อันนี้เอาเพิ่ม fire rate เพิ่ม fire rate ก็ได้ปะ fire rate บวกนิดนึง เรียบร้อย นี่ดูปืนใหม่ เอา นี่ reload บ้า เทพ ปืนนี้สวยมาก ปืนนี้มันเป็นปืนเดียวกับไอ้ที่ผมเคยเล่นเกมในอะไรนะ Obscure ภาค2อันที่โคลี่มันใช้ยิงฆ่าตัวตาย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคันโยกนะ ก็คันโยกอ่ะ มึงจะ เห็นเป็นอะไร
Hold up there.
เฮ้ย เ ดี๋ยวก่อนนะ
Look at this.
ดูนี่สิ
Attention! There is flooding in the bilge.
อะไรวะ
The bulkheads cannot be lowered during a power outage. Power can be restored from the engine room.
Power
Then we better find the engine room on the double.
สามารถนำคืนกลับมาได้ ใช่ไหมล่ะ ใน Engine Room Engine Room นะ ออกเสียงแปลกๆแล้ว ไปลงไปกันในน้ำโอ้โห
The water's getting higher.
เฮ้ย น้ำมันเริ่มสูงขึ้นนะ
No time to lose.
โอ้ยไม่มีเวลาแล้วเอาอะไรวะ เมื่อกี้เห็นอะไรวะ เห็นอะไรแม่งกระดิก นั่นน่ะ โอ้โห เนียนนะเนียนโอ้นั่นไงโอ้ตัวหาอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ย reload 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 เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวอะไรวะ ยิงไม่โดน โอ้แม่งอยู่ในน้ำด้วย นั่นไงตาย
This one's a swimmer. Try to stay out of the water.
เฮ้ยเราต้องพยายามอยู่ห่างจากน้ำแล้วล่ะ มันก็อย่างนั้นเดี๋ยวเพราะว่าไอ้พวกนี้แม่ง เริ่มไร้กาด เดี๋ยวนะ มีอะไรให้เก็บวะ มีอะไรให้เก็บวะ เมื่อกี้มีอะไรให้เก็บวะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรให้มันเก็บอะ อ๋อนี่ไงโอ้โหอยู่ฝั่งนี้ก็ไปเดินหาฝั่งนู้นกระสุนลูกซอง3 นัด นี่ไปได้เอาไปไม่ได้เว้ย เช็คก่อนเช็ค อะไรวะไอ้ควันนี่สามารถอะไรวะเผากูได้ทั้งเป็นๆเลยนะเนี่ย แปลไม่ ไอ้ที่ไม่ควรแปลกูก็แปลเนาะ ไอ้ที่มันต้องจำเป็นจริงๆกูก็ไม่แปล แปลเปิดประตูไปน้ำแม่งก็มีแต่น้ำโอ้โห นั่นไงแม่งงับกูแล้ว อ๋อมันจับแล้วกดน้ำเหรอ กดน้ำเหรอโผล่มาดิ อุ้ยมีอีกตัว เอ้ยเอาดิ หลบก่อนไม่สู้ดีกว่า ไป เดี๋ยวจะสู้ดี ยังไงก็ต้องเดินกลับอ่ะ ยิงไม่ทันอีก ถีบแม่งเลย ไหนไหน ทางนู้นเหรอ ทางนู้นเหรอ โผล่มากูยิงอ่ะ เอ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังหลบ ไม่ให้กูตั้งตัวใช่ไหมนั่นดูแม่งกดกูอีกแล้ว ถีบแม่งเลย โอ้ยแม่งกดน้ำกูถีบ เลือดกูจะหมดแล้ว กูจะเอาเลือดแบบกูจะสแกนพวกมึงแล้วเนี่ย เดี๋ยว แม่งยิงโคตรยากพวกเนี้ยเอาดิยิงตอนมึงกระโดดนี่แหละ ยิงตอนมึงกระโดดกันนี่แหละมา ไหนไหนไหน อยู่ใช่ไหมฮะ ตายยังวะ ยังอยู่ยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอฮะ เออตายซะ เรียบร้อยสแกนครบได้ยา1 เม็ดเออ โอ้ เปิดประตูไป ไอ้ด่านนี้ผมขอบอกนะผมเคยเล่นวนไปวนมานานแล้วเป็นชั่วโมงกว่าจะผ่าน งงมากอะด่านเนี้ย ดูเหมือนว่ามันต้องการ restart นะ แต่มันติดอะติดอยู่อะไรสักอย่าง ไปกดสวิตช์คันโยก C stream ข้างล่างมันก็ไม่เปิด
All right, this is where we reset the power.
เออ
Nothing's working.
อะไรวะ ตอนนี้เรา reset power ได้แต่มันใช้งานไม่ได้
See if I can figure this out. I need you, however, to go try that control panel over there.
ฉันต้องการ เธอไม่ว่าไงก็ตาม ไปเปิด control อีก
No problem.
อันนึง
I'm on it.
ไม่เป็นไร ไปเราลงมาข้างล่างแล้วเรียบร้อย เอ๊ะอะไร อ๋อแผนที่ แล้วมึงไปเก็บทำไมฝั่งนู้น ปีนปีนปีน วัด โอ้กระสุนลูกซองแล้วก็ หมุนไม่ได้ เฮ้ยนาฬิกามันนาฬิกาหายไปอะไร ประมาณนี้ดูเหมือนว่า ไอ สิ่งขนาดใหญ่เนี่ย มันสร้างมาเพื่ออะไร หรือเปล่าวะ ไม่แปลเลยว่ะ เฮ้ย ปีรัญญา เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนไอพวกนี้ต้องใช้ปืนพกดีกว่ายิงง่ายยิงง่ายกว่าไอตัวนั้นน่ะที่มันดำน้ำอ่ะ นั่นไงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ ไปไป ไปกูเล็งมั่วแล้วเล็งมั่วแล้วไปไป ไป เล็งแป๊บเออนั่นแหละเรียบร้อยโอ้โหได้แค่หนึ่งอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยปืนนี้ เอามาแลกกับปืนอะไรดีวะปืนสไนดีกว่าปะ ปืนกลอ่ะ โอ้ย AUG หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่า ARC แล้วเราก็ได้ custom part มาหนึ่งอันเอาไว้สำหรับแต่งปืนฮะ อย่างเท่ ดูดิจะโอ้โหนั่นไง ยังไม่ทันได้ลองของเลย เอ๊ะยังโหดอะ โอ้โหยิงแป๊บเดียวตายอะ อย่างแรง โอ้งับหน้าอีกแล้ว ตาย ไปเก็บกระสุนปืนกล reload ก่อน โดยอีกแล้ว ไอ้พวกประกัดนี่มึงอะไรนักหนาเอ้ยนั่นไงเลือดเลือด green herb ไปเก็บแล้วเราก็รีบไป ไอตัวนี้อีกแล้วโคตรเกลียดเลย นั่นไงจับกูกดน้ำอีกแล้วถีบแม่งเลย ไหนมึงโผล่มาอีกดิ โผล่ยิงอ่ะ โผล่มันยิงอ่ะ เอาดิกระนำอ่ะกระนำอ่ะ เรียบร้อยโหได้เยอะเว้ย กล่องเหรอ ได้ shock grenade มาเป็นระเบิด ไฟฟ้าสำหรับ stun ศัตรู stun ศัตรู เอาระเบิดควักระเบิดมาดิเฮ้ย นี่ได้ shock grenade เอาไว้สำหรับปาใส่ในน้ำฮะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันกลัวกัน ปาใส่ในน้ำทีนี่รับรองกระจาย หายหมดอะ นั่นไง จิว
It's okay. I made it.
โอเค ฉันมาถึงแล้วเอ้ย ที่ใส่ปืนกลโอ้โหกระสุนปืนกลแล้วก็อะไรวะ memo left in อะไรวะ เพื่อการอะไรวะ เวลาที่จะต้องการจะ restore power ใช้กุญแจสอง ใช้กุญแจ ใช้กุญแจ2ดอกเพื่อเปิด ในเวลาพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้ ช่างแม่งเหอะไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาละฮะผมกลับมาอีกรอบแล้วไปทีนี้เราก็สับสวิตช์นี่ซะ ฮึบ ว่า ให้มันอยู่ที่ตรงนี้ แล้วตรงนี้จะเปิด มันให้เราไปหากุญแจแล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวนะมันมีไฟล์เอกสารตรงนี้ อ๋อมันมี อยู่3อัน ก็คือ Engine Room Upper Level กับ Low Level แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันถูก steam ปิดไว้ มาทีนี้เราก็ปิดตรงนี้ เรียบร้อยให้มันอยู่ตรง A อะไรวะ steam มันไม่หยุด ในห้องนี้หรือมันจะไปหยุดในห้องอื่น ก็ เราต้องกลับไปที่ห้องนั้นนะที่มันมี steam ขวางเราอยู่ เรียก steam นี่มันแปลกๆนะเราต้องเรียกว่าเป็นอะไรวะเป็นควันร้อนเนี่ย เรียก steam เหอะมันจะปิดในห้องนี้ เนี่ย นี่ไอควันตรงนี้มันก็จะไม่พ่นออกมา ทีนี้เราก็จะมาเก็บเนี่ย ปึ๊บ เก็บคอก แล้วมันมีไฟอะไรวะเฮ้ยกระสุนเอ้ยไม่ใช่ shock grenade คือตอนที่เราอยู่ในน้ำนี่อย่าไปปานะครับเพราะว่าถ้าปาเราโดนด้วยนะเพราะว่ามันเป็นอ๋ออันนี้หมุนหมุนหมุน อ๋อเป็นการปิดวาล์วเรียกวาล์วเหอะ ไปเรียก steam ไป off พอปิด off เรียบร้อย เสียงอะไรวะ โอ้ยแม่งงับหน้ากูอีกแล้ว ไหนมึงอยู่ไหน งับกูอีกรอบ ไหนไหนมึงอยู่ไหนขอสแกนหน่อยไปไปละไม่สนละไม่ยุ่งกับพวกนี้ เฮ้ย สแกนก่อน ขอบใจมาก ไปทีนี้ก็กลับไปทางเดิมฮะ เราไปทางนี้ที่มันอะไรวะ มันมีรูปนาฬิกาอยู่ ไม่ใช่เป็นรูปแบบพวกอะไรนะ พวกเกียร์ เราได้ไอเทมมาแล้วทีนี้เราก็ไป ภาคนี้ขอบอกผมเล่นเล่นแล้วเวียนหัวมากเซตคอกเข้าไปแล้วเราได้ ใส่เอ้าไปดิทีนี้ก็กดปุ่มทีนี้เกียร์ก็จะทำงานฮะ ปั๊บเรียบร้อยเราได้อะไรวะมีบางอย่างอยู่ข้างใน กุญแจไง restart key เราได้กุญแจสำหรับการ restart มาแล้วไปทีนี้ก็ กระหน่ำฮะกระหน่ำเจอกระหน่ำ
Meet me in the engine room.
อยู่ไหนอยู่ไหนขอสแกนหน่อย สแกนหน่อยสแกนได้หนึ่งอัน เฮ้ยลบก่อนลบก่อน แม่งกระโดดไกลนะไอ้พวกเนี้ยหนีดีกว่าไปไม่สู้ ประหยัดกระสุนเอาไว้ พวกนี้แม่งอันตราย
I'm ready to restart this baby.
เฮ้ย
Get in position.
อะไรวะฉันพร้อมที่จะ restart ไอ้เครื่องนี้แล้วไป ใส่เข้าไปเรียบร้อยทีนี้ ปุ๊บพร้อมกัน นั่น ตอนนี้ไฟฟ้าก็ทำงานได้ เฮ้ย อะไรวะ ได้ข่าวดีแล้วอ้าว what the
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้น แล้วน้ำก็ไหล ชิปแล้ว โอ้น้ำแม่งเริ่มสูงขึ้นด้วยจมน้ำตายป่าวะเนี่ย ไปอย่ามายุ่งกูโอ้แม่งจิ้วเลย <laughs> ไปหาพักเกอร์ก่อนอ้าว โอ้โหสองท่อเดียวไม่พอ อ้าวชิบหายแล้วแม่งเริ่มสูงแล้วเอาไงดีวะ ไปไหนเอาแล้วพักเกอร์มึงอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ cutscene เฮ้ย เวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะเว้ย เฮ้ย จิว มันไม่หยุดเลยอ่ะ อ้าว อย่าบอกนะ จบ โอ้ จบ part ก็เอาเป็นว่าต่อกัน part หน้าฮะสำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อน เอาไว้ต่อ part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับผม โอ้ เดี๋ยวไปฝึกอ่านดิกชันนารีดีกว่า แปลไม่ค่อยออกเลย